นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะ จังหวัดลพบุรีนั้นก็มีการจัดงานวันชรบประจำปี 2568 นะคะ แล้วก็มอบรางวัลเชิดชูเกียรติเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชรบค่ะ ที่หอประชุมหนึ่งมหาวิทยาลัยเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีนายพิษณุประภาสนานันท์ ปลัดจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยปลัดอำเภอ ตำรวจ ข้าราชการเจ้าหน้าที่และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าร่วม ทั้งนี้เองประธานนั้นได้มีการอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และนำกล่าวคำปฏิญาณตนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จากนั้นได้ทำการมอบรางวัลหมวดชรบดีเด่น ระดับจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และอดทนในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
สำหรับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบนะครับก็ถือเป็นราษฎรที่อาสาสมัครนะครับที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่กำหนด ได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน และทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ ชรบถือเป็นกำลังภาคประชาชนที่สำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงภายในระดับฐานรากของประเทศ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทน ทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยมิได้หวังผลตอบแทน กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีประกาศกำหนดให้วันที่ 16 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และในปีนี้เองถือเป็นครั้งแรกครับที่ทางกรมการปกครองได้จัดงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอย่างเป็นทางการขึ้น พร้อมกันทั่วประเทศอีกด้วยครับ